ก็น่าจะเห็นแล้วเมื่อกี้ว่าพี่ๆทุกคนก็คือบอกว่าหนูคือความหวังหมู่บ้านวันนี้
อ่า อ่า
หนูอย่าทำให้พี่ผิดหวังกับยอดวิวและ engagement
เออ
อ่า
ค่ะ
แล้วเราภูมิใจแค่ไหนเพราะว่าคนแฟนๆโหวตมานะรางวัลเนี้ยเออ
คือก็ดีใจอยู่แล้วทุกๆรางวัลอะค่ะ ดีใจหมดถ้าเกิดว่าได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้คือแบบเป็นสาวปังอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบเป็นรางวัลแรกของปีนี้ด้วยค่ะ ใช่ก็เลยแบบพิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นรางวัลแรก
จริงๆช่วงที่ผ่านมาเบสก็ปังมาตลอดนะ
จริงเหรอคะ
เออปีนี้จะปัง
เขาบอกว่าหนูถามเขาอยู่
เออเออเออ
ทำไมหนูถึงได้
อ่า
เออ
ก็ปีที่แล้วมีแต่เรื่องราว
อ๋อ
เห็นเบสตลอดก็เลยได้อะไรอย่างเงี้ย
เออติดทุกไทม์ไลน์
ทุกช่วงเวลาปีที่แล้วทุกคนจะเห็นหน้าหนูเยอะหน่อย
ส่งเสียงดังๆให้กับ
ซึ่งปีนี้จะปังต่อ
ว้า
ซึ่งปีนี้จะเห็นหน้าหนู
ไปสืบไป
ววันนี้แม้ว่า
ไหม ก็อยู่
อ่า
จะมาแค่สี่สาวนะครับแต่เขาจัดเต็มนะ
ที่พี่ๆทุกคน
เออ
ฮะให้กับงานของเรา
อ่ะถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นพี่ย้อนไปว่า ตอนที่มันแบบเออมันแบบมีเรื่องราวเยอะๆแล้วคนแบบ
KazzAwards สองพันยี่สิบสี่นะครับ ทุกท่านครับโชว์เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ให้ความสนใจเราเยอะมากตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบรีสอีกครั้งได้ไหมฮะ
อีกความรู้สึกหนึ่งมันก็รู้สึกแบบอุ้ยเราไม่มีชีวิตส่วนตัวเลยแต่อีกความ
ซาร่าสโลล่าและแพรซังด้วยนะฮะต้องขอบคุณด้วย
เออ
รู้สึกหนึ่งก็รู้สึกว่ารู้สึกดีค่ะเพราะว่า
นะครับเอาละครับมาสู่ช่วงการ
เราก็ได้เงินถ้าพูดตามจริงแบบไม่โลกสวยก็คือมีสินค้าเข้ามีงานรีวิวเข้าอันเนี้ยคือมันก็ทำให้เราได้มีตังค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประกาศรางวัลในช่วงนี้ของเรานะครับซึ่งนี่คือรางวัล ดาวรุ่งหญิงมาแรงแห่งปี
เราก็เลยแบบโอ
เออ
Rising Female of the Year ครับ
เค ให้คนสนใจเราก็ดีกว่า
ซึ่งรางวัลนี้นะครับจะ
อ๋อ
ในฐานะที่เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์
มอบให้กับศิลปินดาราดาวรุ่งชายและหญิงที่โด่งดังจากการแสดงในหลากหลายบทบาทที่ได้รับผลการตอบรับที่ดี
อ่าแปลว่าจริงๆสำหรับเบสเบสรู้สึกว่า ไม่ไม่เป็นไรพูดถึงหนูได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับหนูได้
และเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนนะครับเริ่มจากดาวรุ่งฝ่าย
ใช่ค่ะคือตอนนี้คือเบสแบบ โดนมาเยอะแล้ว
เออ
หญิงก่อนนะครับ
อยากพูดอะไร อยากจะแชร์อะไรก็คือตามสบาย
เอาละฮะ
เออณ ณตอนนี้ทุกอย่างมันคลี่คลาย
และรางวัลดาวรุ่งหญิงมาแรงแห่งปี
ไปหมดแล้วเนาะสำหรับสำหรับชีวิตเรา
ใช่ ตอนนี้ก็คือชีวิตก็คือมีความสุข
Rising Female of the Year มี
เออ
ไปเที่ยวอยู่กับเพื่อนใช้ชีวิตค่ะ
รายชื่อผู้เข้าชิง ดังนี้ครับ
เออ
แปลว่าตอนนี้คือชีวิตค่อนข้างเข้าหลุม
ผู้เข้าชิงของเราท่านแรกได้แก่คุณ
เข้าหลุมดีๆปกติ
นีนารินาฉัตรอมรชัย
ดีค่ะปีนี้ก็คือ หนูว่าดีมากๆเลยนะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไร
อืม
คุณสแน็คอัชรีศรีสุข
เรียกว่าทุกดราม่าเบสเอาอยู่จริง
ทุกดราม่าหนูเอาอยู่ก็
ลูกแก้วกมลลักษณ์แสงทรัพย์สิน
แค่ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแต่ถ้าไม่ดรา
เออ
อันดา
ม่าอีกก็ดี
อนันตาเทวิรัตน์
<laughs> ซึ่งมัน ซึ่งพิสูจน์ว่ามันผ่านไปจริงๆสำหรับชีวิตเราถูกปะ
แฮนนา ลอสเซนบลู
ค่ะทุกอย่างมันก็ผ่านไปแบบรวดเร็วแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็โอเคค่ะ
ภู ปาตลีประเสริฐธีรชัยครับ
ๆอ่ะเบสเบสขออนุญาตถามถึงเรื่องคุณพ่อนิดนึงแล้วกันเนาะเบส
และสำหรับรางวัลดาวรุ่งหญิงมาแรงแห่งปี
ได้
เอ่อ ไปออกรายการมาแล้วมีการพูดถึงว่าคุณพ่ออยากอยากจบชีวิตเลยอยากฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
Rising Female of the Year ผู้ที่จะมาประกาศรางวัลนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับเป็นต่อจีรพัฒน์ครับ
เบสเป็นยังไงบ้างตอนที่คุณพ่อมีภาวะแบบนั้นเกิดขึ้น
บอกอย่างนี้เออ
ถ้าตอบแบบตรงๆก็คือหนูก็รู้เพราะพ่อเคยบอกค่ะว่าว่าเขาอยากอยากไม่อยากอยู่อะไรเงี้ยแต่
อ่า
เออ
หนูก็ไม่ได้พูดปลอบหรืออะไรหนูแค่พูดว่าแบบถ้าเราสมมุติว่าถ้าเราจะตายอะค่ะคนเราไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เออ
คิดทบทวนดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วแล้วเขาบอกพอเราพูดอย่างนั้นเขาบอกแล้วเขาบอกเองกับเราว่า
เขาก็เขาก็คิดได้เขาคิดตามเพราะว่าคนมนุษย์คนเราอะค่ะคือเราจะตายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เออ
ต่อให้เราฆ่าตัวตายไม่ตายก็ทรมานมันก็เป็นบาปให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าเราต้องใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วก็โชคชะตามันคงกำหนดมาแล้วใช่
เออ
แต่ว่าในความเป็นลูกอ่ะ ตอนที่ได้ยินเขาพูดคำนั้นว่าแบบเออเขาอยากเออ
ตกใจไหม
หนูเข้าใจเพราะว่ามนุษย์ทุกคนมันเคยมีมันก็ต้องเคยมี moment แบบอยากตายอะไรเงี้ยมัน
อ่ะอ่ะ
เออ
เป็นเรื่องปกติค่ะหนูก็เข้าใจพ่อแต่เราก็ทำหน้าที่ตรงนั้นก็คือก็แค่อธิบายเขาว่าการตายมันไม่ได้เป็นเรื่องง่าย
เออ
ค่ะ
แต่ว่าเบสเบสเข้มแข็งมากเลยนะถ้าสำหรับพี่อะว่าแบบเฮ้ยพอเจอสถานการณ์เราสามารถที่จะบอกเขาได้ว่าเฮ้ยแบบมันชีวิตไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
หนูก็แค่มองตามความเป็นจริงบางคนอาจจะมองว่าง่ายก็ได้แต่สำหรับหนูอะคือถ้าแบบเราฆ่าแล้วเราไม่ตายอย่างเงี้ยมันก็ทรมาน
อ่าอ่า
อืม
เออใช
ตอน่นี้เรียกว่าเรากับคุณพ่อความสัมพันธ์แบบ
ตอนนี้พ่อก็ happy ค่ะอยู่ขอนแก่น
เออ
อ่า
ใช่ค่ะเขาก็แบบอยู่กับเพื่อนๆเขาที่ขอนแก่นถ้าเกิดว่ามีงานที่กรุงเทพก็ถึงขึ้นมา
อ๋อ
ก็คุยกับพ่อตลอด
บ่อยบ่อยแค่ไหนเบสที่แบบพ่อพ่อจะกลับมาที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
มันแล้วแต่แล้วแต่งานเลยถ้ามีงานถึงขึ้นมาถ้าไม่มีก็แทบจะอยู่ขอนแก่นตลอด
อยู่มันอยู่กับถาวรเลยไหมคะ
ไม่ไม่ถาวรค่ะคือเขาก็มีเอ่อคุณย่าก็เหมือนอยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ยที่บ้านคือที่นู่นมีบ้านอยู่แล้วที่ขอนแก่นก็อยู่บ้านที่ขอนแก่นแล้วก็ถ้ามีธุระหรือมีอะไรก็ค่อยบินมากรุงเทพก็บินๆไปๆมา
คือคือคือเขาบอกว่าการอยู่ขอนแก่นทำให้เขาสบายใจขึ้นหรือว่ายังไงเบส
ๆหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะสบายใจก็ได้ค่ะเพราะว่าต่างจังหวัดมันสบายตาสบายใจอยู่แล้ว
เออ
ตอนนี้ตัวเบสเองห่วงอะไรคุณพ่อไหมคะ
ห่วงเรื่องสุขภาพมากกว่าอยากให้ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอายุก็เยอะแล้ว
เบนมองกลางหน่อยลูก
โซเชียลโซเชียลให้เขาเล่นไหมอ่ะ
เขาเล่นเขาเล่นของเขาเอง
อ่า
อ๋อ
เบนมองกลางหน่อยลูก
แล้ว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 ข่าวข่าวต่างๆในโซเชียลมันก็ยังคงอยู่เหมือนกันอ่ะเบสเบสจะบอกเขายังไงให้แบบว่าไม่อย่าไปคิดมากนะ
อ๋อหนูว่าตรงนั้นเขาคงถ้าเกิดว่าหนูเดานะหนูไม่เคยถามแต่หนูว่าเขาคงแบบปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วแต่ถ้าเกิดคนยังคอมเมนต์อยู่มันก็ห้ามไม่ได้
แล้วที่ที่ที่เขาออกรายการล่าสุดที่แบบว่าเขาบอกว่าเขาขอโทษเราแล้วอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าตอนนั้นความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
หนูก็ไม่ได้ไม่ได้แบบเศร้าหรือว่าอะไรเลยอะค่ะก็คือแบบเขาขอโทษก็แบบบอกว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
ในฐานะที่เบสเป็นแบบอ่ะหัวหน้าครอบครัว
ค่ะ
พอตอนเนี้ยเราต้องดูแลครอบครัวเรายังไง
หนูก็ดูแลมาปกติหนูดูแลครอบครัวมาตั้งแต่หนูอายุสิบแปดค่ะ
อ่าอ่า
มันค่อนข้างนานแล้วมัน balance ได้แล้วค่ะ
อืมก็คือแล้วเรื่องของความรู้สึกคนในครอบครัวล่ะเพราะ
จริงๆหนูอะไม่ค่อยดึง drama เท่าไหร่หนูก็จะไม่รู้ว่าคนในครอบครัวคิดอะไรยังไงใช่ค่ะ
อ่า แต่เรามีบอกไหมบอกแม่บอกน้องบอกพ่อว่าเออโอเคไอ้ช่วงเวล ที่มันผ่านมาที่มันเจออะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้รับไปถึงสองรางวัลแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ก็คุยก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนทุกครั้งซึ่งมันก็ผ่านไปจริงๆเพราะตอนนี้มันก็ผ่านไปแล้ว
มีคลิปมาฝากด้วยครับเชิญรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
แปลว่า ถ้าสำหรับเบสเบสรู้สึกว่าตอนเนี้ยครอบครัวเราโอเคมาก
นะครับผมเจมีไนน์นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัล Rising Male of the Year นะครับดาวรุ่งชายมาแรง
โอเคค่ะ ตอนนี้หนูก็ happy นะไม่ได้มีเรื่องเครียดเลยค่ะ
แล้วแล้วหลังจากที่อัดรายการเสร็จเนี่ยได้มีการคุยกันนอกๆไหมแบบว่าคุณพ่อมี
แห่งปี เขินว่ะ <laughs> แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับรางวัลนี้ผม
พูดอะไรเกี่ยวกับตัวหนูไหมเพราะว่าพ่อก็เป็นห่วงหนูเหมือนกัน
เพิ่งรู้ว่าเป็นรางวัลที่ทุกคนโหวตกันมาด้วยนะครับก็
ค่ะ
ในเรื่องการที่
ขอบคุณทุกคนมากๆที่เห็นว่าผมมีศักยภาพหรือว่ามีอะไร
หนูต้องแบกรับทุกอย่างเนี่ยมันเรื่องข่าวพูดอะไรอย่างเงี้ยมีการคุยนอกรอบอะไรกันไหม
ไม่ค่อยได้คุยคือครอบครัวหนูจะไม่ได้เป็นครอบครัวที่แบบมานั่งตั้งโต๊ะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่จะสามารถเป็นดาวรุ่งชายมาแรงแห่งปีได้ครับ ก็หวังว่าจะมาแรงอย่างนี้ไปทุกๆปีนะครับแล้วก็
ก็ ไม่มี ก็ส่วนใหญ่ก็คือ
ผมก็จะทำผลงานดีๆให้ทุกคนมา
บอกกันอัปเดตกันว่าแต่ละวันทำอะไรแค่นั้นเลยค่ะ
ติดตามกันเรื่อยๆเลยก็ฝากติดตามด้วยนะครับปีนี้ครับ
ครับแล้วตอนนั้นเบสตกใจไหมที่เห็นคุณพ่ออยู่ดีก็เสียน้ำตาออกมาเพราะว่านั้นๆไม่ค่อยเห็น
ยินดีด้วยกับเจมีไนน์ครับ
ไม่ค่อยเออ
เอาละครับ
ในรายการเหรอคะ
ใช่ใช่
ก็เข้าใจได้คือหนูรู้ว่าเขาอะเครียดหนูอะรู้
ตอนนี้เราเข้าสู่ part ที่สามแล้วนะครับ ที่กับการประกาศรางวัลของเรานะฮะก่อนที่เราจะไปกันต่อ
ปัญหาเนี้ยหนูรู้มาตลอดแต่ว่า ทุกๆเรื่องอะค่ะเราต้องเผชิญหน้ากับมันอะไรอย่างเงี้ยการตายไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะขอพักสักครู่หนึ่งก่อนที่จะไปกันต่อนะฮะมีหนุ่มๆที่เขาจะมาร้องเพลงเพราะๆให้กับทุกคนได้ฟังกันนะฮะ
ปัญหาเราต้องแก้ ในเรื่องตรง การอยากตายหรืออะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นโรคเป็นเรื่องของโชคชะตา
นั่นก็คือ Proxie นั่นเองฮะ
แต่เขาได้มาขอโทษหนูอะไรไหมที่ทำให้หนูลำบากใจเขาแบบบอกเองว่าหนูไม่ได้ลำบากใจอะไรเลยกับเรื่องนี้ที่
ก่อนที่จะไปเจอกับ Proxie นะครับ ขอประกาศหนึ่งรางวัลนะครับ
เขาเขาส่วนใหญ่เขาจะขอโทษเรื่องแบบว่าใช้หนี้มากกว่า
และรางวัล
ใช่
เออแล้วตอนนี้ยัง
ต่อไปก็คือรางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีฮะ
ปัญหาในครอบครัวมัน ค่อยๆเคลียร์ไปทีละ step แล้วมันยังเหลือมันยังเหลืออะไรบ้างไหมเบส
และผู้ที่รับรางวัลนี้ได้แก่
ครอบครัวตอนนี้ปกติค่ะราบรื่นตอนนี้ก็คือแบบน้องชายก็จะเปิดเทอม
โชกุน PROXIE ครับ
แม่ก็ตามเราที่งานเราก็มีงานทำมันก็ปกติราบ
คุณ ได้สิงห์ชัยชนะนะครับ
ครับขออีกประเด็นหนึ่งหลายๆคนเชียร์กับความสัมพันธ์พี่มิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สรุปยังไงครับคุณคุณเบส
เดี๋ยวเชิญโชกุนขึ้นมารับรางวัลก่อนครับ โชกุนอยู่ไหน
เพื่อนกัน
อ๋อ
อ๋อ
เออ
เหรอ
เชิญฮะ
แบบคิวเทโอป้าเลยเนี่ย
อ๋
เออ
อ่า
อ
ตกใจ
เพื่อนแท้มาก
หรือว่าคนอยากให้หนูมีแฟน
ก็ไม่ต้องคนอยากหรอกหนูก็อยากมีแฟนอ่ะ
และนี่คือรางวัล
เออ
แต่คุณมิกไม่คือไม่ใช่สเปคหนูเลยเหรอ
หนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีนะฮะ
เพื่อนค่ะ
แต่เบสสัญญาว่า
เออ
ดีใจด้วยครับ
อะไรนะ จะไม่ประกาศว่ามีแฟนจนกว่า จะ
จะลืมแล้ว
จะแต่งงาน
เออ
ใช่จะไม่เปิดตัวจนกว่าจะแต่งงาน
จะนะ
จะไม่
อ้าวทำไมอ่ะทำไม
ว้าว
เชิญฮะ
ทำไมเพราะโดยปกติเบสเป็นคนเปิดเผยมากนะ
สักเล็กน้อยครับ
เดี๋ยวเลิกกันอีก
โอ้
แล้วเบส
ครับ
ขี้เกียจ
ไม่กลัว
เดี๋ยวเป็นข่าว
PROXIE นะครับผม
ไม่กลัวแบบว่าหนุ่มๆที่อยากจะมาจีบหนูอ่ะเขาจะรอคอยไม่
อีก
ก็
ได้หรออะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่กล้ามาทำคะแนนหรอแล้วเพราะหนูประกาศไปอย่างเงี้ย
ก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง KAZZ มากๆนะครับผมที่ให้เกียรติคุณได้เป็น
หนูว่าแบบคบกันจริงๆหนูเป็นคนที่ชิลมากค่ะถ้าคบกับหนูคือหนูสามารถทำตัวปกติได้นะหนูไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า
รายชื่อหนึ่งรายชื่อผู้เข้าชิงหนุ่มหนุ่มสาววัยใสนะครับผมก็คุณรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากจริงๆที่ ได้รับรางวัล
เฮ้ยอย่าลงนะ
เออ
อย่าเดี๋ยวคนเห็นใส่หมวกใส่นั่นเลย
ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลย คือโชว์ของเรา
ฉันเบสคำสิงไม่มี
เพราะว่า
เออ
หนูว่าปกติ
คุณ
เออ
แต่แค่อาจจะไม่ได้แบบ
รับรู้ตลอดเลยว่าทุกคนอกหักมันนอนกันมากแค่ไหนในการที่ช่วยกันโหวตกันถึง
บอก สื่อหรือว่าอัพรูปลงอะไรอย่างเงี้ยก็คบกันแบบราบรื่นส่วนตัวดีกว่าแล้ววันหนึ่งถ้าแบบมันใช่มันถึงจุดที่แบบแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ย
คนของเราเพราะว่ามีแอคหรือแอคสองนะ ผมก็เลยเออมีจริงแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่โหวตเรานะครับขอบคุณนะครับขอบคุณวันนี้ทุกคนเยอะมากๆแล้วก็ทุกคนอย่าลืม
ค่อยเปิดเพราะว่า จุดเป็นแฟนกันนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้เราอาจจะเลิกกันก็ได้ซึ่งหนูไม่อยากแบบมีข่าวอีก
ขอ
อ่
เออ
ขอโทษนะเบสเพราะว่า
า
ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
ที่ผ่านมามัน
คุณเชื่อว่า
มันมันยังมัน
มันเออ
รางวัลหนุ่ม
มันมันทำให้
มันทำให้ทำให้
สาววัยใส
มันทำให้มันเตือนสติ
เราต้องแบบเออ
มันเป็นรางวัลที่
เราใช่ไหมมันถึงเราทำให้เรา
เป็นตัวแทนของคน
ความรักที่ผ่านมามันทำให้
เป็นตอนเนี้ย
คือมันก็ต้องเตือนแหละเพราะว่า
อยากให้ทุกคน
ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างฉ่ำค่อน
ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ
ช่ำ
ข้างจะแบบ
และนี่คือหนุ่มวัยใสโดนใจแห่ง
เวอร์วัง
เออ
ปีครับโชกุน PROXIE ครับ
เราก็ต้องเอามาเรียนรู้ค่ะว่าแบบเออต่อไปเราก็จะไม่มีแล้วจะเบบาๆค่ะ
เดี๋ยวให้โชกุนลงไป
แต่สวยๆอย่างเบสไม่มีหนุ่มเข้ามาคุยเลยเหรอ
มีเรื่อยๆ
อ่า
อ่าแสดงว่าก็ยังศึกษาเหรอ
อะไรนะคะ
มีเรื่อยๆก็คือยังพูดคุยกันอยู่
ไม่รีบค่ะ หนูว่าหนูอายุปีนี้หนูอายุยี่สิบสี่ มันยังสามารถไปได้อีกอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเรายังมีโอกาสได้เจอคนอื่นอีกหรือว่าใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยมันยังตัดสินไม่ได้ ก็ไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆ เรื่อยๆนี่ในหรือนอกจ๊ะ
อุ๊ย
หมายถึงว่าพี่ไม่ได้เจาะจงว่าใครแต่ว่าพี่หมายว่าที่มีคุยกับมันมีทั้งในหรือนอก
ไม่บอก
ไม่บอก
อ่า ไม่หรอก
เป็นเป็นไฮโซไหมคะ
เอาแล้ว
อ่า
ไม่บอก
อ่า
หล่อไหมคะหล่อไหม
ชูหรือยังชูหรือยัง
เฮ้ยเรื่องหล่อมันแน่นอนอยู่แล้ว
อ่า
ต้องสวยแค่ไหนจะได้มีคนคุยเยอะๆแบบเบสอ่ะ
อ่า
เฮ้ยอันนี้ถามแล้ว
อะไร อันนี้ตัดพ้อ ขอฝากหน่อยได้ไหม
ได้
วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาค่ะ หนูจะจัดงานมีตตัวเองค่ะ
อ่า
ก็ที่ยูเนียนมอลล์นะคะ สามารถซื้อบัตรได้ ดูรายละเอียดได้ที่ ไอ จี ของเบสเชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ
อ่า
หนูเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรก มีแขกรับเชิญด้วย
อ่า
เออ
ใครบ้างใครบ้าง
ไปดู มีพี่เบิ้ลปทุมราช มีพี่โตโน่
เออ
โอ
มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
้
มีโซนสื่อไหม
อ่า
ใครนะ
มีโซนสื่อ
มีโซนสื่อไหม
ให้เขาพูดให้จบก่อน
ไหม
จบงานเดี๋ยวพาไปเลี้ยง
เออ
เดี๋ยวเมา
ไม่
ให้น้องมันพูดให้จบก่อน
ด้วยกัน
ได้นะ
จะบอกว่าเบสเบสอย่าพูดเยอะอย่าวันพฤหัสไปสับอีก
เออ
เออ
วันนี้วันพฤหัสมีงานอีกเธอวันอีก
ใช่ใช่เดี๋ยวเรามีงานเราเรามีงาน
วัน
เออ
เดี๋ยวไว้สาม
พฤหัสมีงานอีก
อ่ะ
อันนี้ใครอีก
อ่ะไม่รู้อะแต่ว่าวอนทุกคนนะคะ
ไม่รู้
ไปงานมีตหนูด้วยนะคะ ปีนี้ก็คือจัดยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ที่สำคัญคือหนูโชว์ทุกโชว์คือตั้งใจมาก หนูร้องเองเต้นเองร้องสด
อ่
เออ
ไปดูความแบบบ้า
า
เออ
ไปดูความแบบ
มีมีมีสิ่งมีเครื่องดื่มอะไรที่ทำให้มันดูจอยกับ
อะไรเงี้ย
เออ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ไหม
เดี๋ยวไปนอกรอบ
จบงานเดี๋ยวพากิน
ไม่มีใครไปงาน
เอ
อ๋อเลย
นี้เลย
ไปไหมอะ
ไปจอง
มีตัวดี
อ
ไปถ้าไป
เดี๋ยวจองตัวคิวเลยแล้วขอทำเบื้องหลังเลย
พี่ไปกับหนูอะไปกับหนูมันสนุกอยู่แล้ว หนูหนูอะกระเทยเลี้ยง
เออ
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
เออพูดแล้วนะ
เดี๋ยวฉันแบบล็อกคิว
วันที่เท่าไหร่นะ
มา
ให้คนดูเลยนะ
ยูเนียนมอลล์นะคะ
เพลงแล้ว
เออ
ยี่สิบหก พฤษภาที่ยูเนียนมอลล์ค่ะ
โอเค
โอเค
โอเคค่ะ
เก่งมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เบสแกรู้ไหมเนี่ยว่าพฤหัสแกมีงานอ่ะ
กูอยากรู้งานใครถ้าถามหมดขนาดเนี้ย
อ๋อ ใช่